สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ในช่อง YouTube Peter Boat นะครับ มาสรุปข่าวกันครับ วันนี้วันที่ 25 กันยายน 2568 นะครับ เชลซีกันงบเอาไว้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และถ้ามันจำเป็นจริงๆ อาจจะมีการเสริมทัพเพิ่มเติมในเดือนมกราคม 2026 นี้นะครับ รวมไปถึงเรื่องของมาร์คกิลที่ไม่รู้ว่าจะเป็นความซวยของน้องหรือเปล่านะครับ มารอฟังรายละเอียดกันได้ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากนี่เลย ใครก็ตามนะครับที่อยากมีลูกนะ แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จสักที ไปติดต่อที่คลินิก Inspire IVF ได้เลยนะครับ อยู่แถวเพลินจิต Success Rate ในการมีลูกสูงถึง 76% นะครับ แล้วก็ที่นี่เทคโนโลยีทันสมัยมาตรฐานระดับโลก พี่ยุ้ยจีรนันท์อดีตนางเอกชื่อดังมาติดต่อสอบถามที่นี่แล้วก็ประสบความสำเร็จในการมีลูกด้วยนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยคุณเช็คได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คโครโมโซม เช็คเรื่องของการลดความเสี่ยงที่จะมีโรคทางพันธุกรรม คุณเช็คได้หมดเลยเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่าบรรพบุรุษของเราเป็นยังไงมา เช็คให้ชัวร์ก่อนดีที่สุดนะครับ บอกมาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษเพียบแล้วก็มีผ่อน 0% นาน 10 เดือนด้วย ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ผมทิ้งช่องทางติดต่อเอาไว้ให้ใน description เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่กำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกหลานนะครับไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ได้เลยนำหลักสูตรจากประเทศแคนาดา รัฐ British Columbia มาสู่โรงเรียน เป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยนะครับ ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด 12 สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้ มีการรับรองจาก WASC BC Inspection และสมศนะครับเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten 1 ถึงเกรด 12 หรือว่าอนุบาล 1 ถึงม 6 ติดต่อที่เบอร์ 0819294229 ได้เลยครับเจ้าของแฟนเชลซีส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้เต็มที่ปีเตอร์โบไปทัวร์ school มาเรียบร้อยโรงเรียนสวยงามน่าเรียนมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่อยากจะบำรุงผิวหน้านะครับไปอุดหนุนนี่กันได้เลยครับ Ginseng Cayla Cream โสมสกัดนะครับนะทาแล้วสิวเก่าหายไปสิวใหม่ไม่เกิดลดปัญหารอยดำรอยแดงที่เกิดขึ้นจากสิวจบปัญหาหน้าหมองคล้ำทาเป็นประจำหน้ากระจ่างใสขึ้นนะครับใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยมีการตรวจหาสารอันตรายโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จากสาธารณสุขเรียบร้อยอย.รับรองมาเป็นอย่างดีไปอุดหนุนกันได้เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับบ้านอยู่ข้างๆปีเตอร์โบสนี่เองไปอุดหนุนกันได้เต็มที่เลยนะครับก็เขาเคยมาลงรอบหนึ่งแล้วโอ้โหแฟนเชลซีจากช่องเนี่ยไปซื้อกันเยอะมากซื้อซ้ำกันเยอะมากนะครับไปอุดหนุนกันได้เต็มที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่อยากจะตื่นมาปุ๊บถ่ายโล่งปั๊บไปจัดยาถ่าย 1 2 3 กันได้เลยครับเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรแก้ถ่ายท้องผูกขับลมปรับสมดุลการขับถ่ายสนใจสั่งซื้อสแกน QR Code ตามด้านนี้ได้เลยนะครับเจ้าของเป็นแฟนเชลซีอยู่กับช่องผมมานานเกิน5ปีแล้วแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้ตัวยาตัวไหนเป็นพิเศษเพิ่มเติมเนี่ยคุณติดต่อห้างขายยาจอมทองได้เลยนะครับนี่ก็อยู่คู่กับคนไทยมาหลายสิบปีนะครับพี่เจ้าของนะครับเป็นเจ้าของห้างขายยาจอมทองแล้วก็มี ยาถ่าย 123 เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของทางร้านด้วยนั่นเองนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะไปอุดหนุนกันได้ทุกสปอนเซอร์ผมทิ้งช่องทางสั่งซื้อเอาไว้ให้ใน description เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเริ่มกันที่บรรยากาศการถ่ายภาพหมู่ ของเชลซีนะครับเกี่ยวกับรูปภาพสำหรับฤดูกาล 2025-26 นะครับนี่มาดูภาพแกลเลอรี่กันหน่อยว่าเบื้องหลังเป็นยังไงกันบ้างนี่ครับ เอนโซ เฟร์นันเดสกับริสเจมนี่ก็จะนั่งอยู่ตรงกลางกัปตันนะครับนี่ครับอันนี้แถวหลังนะครับนี่เอซูโก้กับมอยเซสไกเซโดนะครับ ยืนแถวหลังเนี่ยบาเดชิลเนี่ยสูงกว่าใครเพื่อนเลยนะครับเทียบกันสูงกว่าดีแลบพอสมควรสูงกว่ามาร์คกิลสูงกว่าทุกคนเลยครับนี่องค์เทพบาเดชิลของเรา แล้วก็ไม่รู้เขาเอนโซไปอารมณ์ดีอะไรมาหัวเราะกับโคพาเมอร์อยู่2คนเอซูโก้ขำอยู่ข้างๆโฟฟาน่ากุมหน้าซานเชสยิ้มมาเรสกาขำนะวิลลี่ขำไม่รู้เล่นมุกอะไรกันนะครับนี่เลย ภาพบรรยากาศนี่เจ้าหนูเอสเตวาวิลเลียนของเรานะครับ ตามภาพนี้ เนี่ยยังขำกันอยู่เลยเนี่ยโฟฟาน่ากากาสโลนีน่าโรเบิร์ตซานเชสนะครับนี่เลยภาพบรรยากาศซึ่งพอถ่ายภาพออกมาเสร็จปุ๊บก็ได้ตามนี้ครับนี่เลยนี่คือ รูปภาพหมู่นะครับของฤดูกาล 2025-26 ซึ่ง เราก็มี 2 ถ้วยจากซีซั่นที่แล้วซึ่งปกติมันเป็นเรื่องปกตินะครับเวลาคุณถ่ายภาพหมู่ซีซั่นไหนเนี่ยเขาจะเอาถ้วยที่ทำได้จากซีซั่นก่อนมาวางไว้ข้างหน้านะครับซึ่งก็ตามนี้ครับ2ถ้วยนี้ Conference League และแชมป์สโมสรโลกนะครับก็เหมือนที่บอกไปริสเจมกับเอนโซเนี่ยจะนั่งอยู่กลางสุดนะกัปตันกับรองกัปตันนะครับแล้วก็พวกพาเมอร์นี่ก็นั่งใกล้ๆเอนโซเลยตามภาพนี้เลยก็เป็นภาพที่สวยงามดีนะครับแม้ว่าโดยรวมผลงานเชลซีจะยังต้องแก้ต้องปรับปรุงอีกเยอะนะครับแต่ว่าเห็นภาพนี้แล้วก็ประทับใจแล้วก็มีคนพูดถึงรีวายโควิลกันเยอะเหมือนกันครับว่าตั้งแต่เจ็บไปสงสัยไม่ได้ตัดผมเลย <laughs> ดูรีวายโควิลครับนะผมเริ่มยาวขึ้นเคราก็เริ่มยาวขึ้นนะอวยพรนะโควิลนะขอให้หายเจ็บไวๆกลับมาไวๆนะครับพอไม่อยู่เนี่ยก็ส่งผลต่อเกมรับของทีมเหมือนกันแล้วคนก็พูดถึงกานาโชเหมือนกันนะว่าโหรูปแกนี่ตึงมากนะดูภาพกานาโชตึงกานาโชกับโทซินเนี่ยอย่างตึงเลยครับอันนี้บรรยากาศที่เอามาฝากกันนะครับ อ่ะจากการถ่ายภาพหมู่ผ่านพ้นไปมาดูกันที่ผลจับสลากคาราบาวคัพหน่อย หลังจากเราหืดจับดับลินคอนนะครับในรอบต่อไปของศึกคาราบาวคัพเนี่ยเมื่อวานนี้จับสลากออกมาเป็นที่เรียบร้อยเชลซีจะบุกไปเยือนวูฟแฮมตัน เจอวูฟไม่เท่าไหร่แต่เซ็งตรงที่ว่าเยือนอีกแล้วแหมอยากเล่นในบ้านบ้างนะครับเพราะว่า วูฟนี่ก็ประมาทไม่ได้นะก็เป็นทีมระดับพรีเมียร์ลีกด้วยกันส่วนคู่อื่นๆครับอาร์เซนอลไบรตันกริมสบี้เจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับสวอนซีแมนซิตี้นิวคาสเซิลสเปอร์เร็กซ์แฮมคาร์ดิฟนะครับลิเวอร์พูลพาเลสนะครับวูฟเชลซีแล้วก็วีคอมเจอกับทางฟูลแลม นะครับซึ่งเชลซีไปเยือนวูฟนะครับไม่ง่ายนะผมว่านะคือ1เป็นทีมลีกเดียวกัน แล้วก็2คือเป็นเกมเยือนด้วยนะครับไม่ง่ายเหมือนกันนัดนี้แต่ถ้าเกิดไม่อินดี้จัดตัวให้มันสมเหตุสมผลก็ยังถือว่ามีโอกาสเข้ารอบ เปอร์เซ็นต์มากกว่าไม่ได้บอกว่า 100% นะแต่มากกว่าถ้าเล่นตามแผนของเราไว้นะครับก็ถ้วยนี้ก็โอเคอาจจะเป็นถ้วยเล็กสุดในอังกฤษแต่ถามว่าเอาไหมเอานะครับเพราะว่า เราก็ไม่ได้ถ้วยนี้มานานหลายปีนะครับเข้าชิงหลังๆมาก็แพ้บ่อยนะครับถ้วยนี้นะครับแพ้ลิเวอร์พูล บ่อยมากยุคพอชก็แพ้ยุคทูเคิลก็แพ้นะครับถ้วยนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าปีนี้จะไปถึงฝั่งฝันได้ไหมนะครับคาราบาวคัพนะฮะ ทีนี้ครับเรามาดู รวมข่าวจากคีแรนกิล นะครับเป็นนักข่าวสายเชลซีนะครับจากสื่อ Daily Mail ซี่ รอวันขึ้น tier 1อยู่นะครับคนนี้นะครับคีแรนกิลเนี่ยซื้อขายอาจจะยังไม่ฉมังแต่เรื่อง side story นี่แกเบอร์หนึ่งตอนนี้เลยนะครับเขา เขียนใน Daily Mail Plus นะครับหลายเรื่องมากๆนะครับซึ่งผมขอสรุปเรื่องสำคัญมาฝากมีเรื่องมาร์คกิลเรื่องเสริมทัพ เรื่องโจวานนี่เกวนด้าเรื่องเบร์นาโดคูเอวาโค้ช set piece พวกเนี้ย ขอรวมมาฝากทั้งหมด4เรื่องเอาไปฟังกันเลยครับเริ่มกันที่มาร์คกิลนะครับวันนี้จริงๆผมอยากมาไลฟ์มากแต่ว่าผมติดธุระตอนเช้ากับโค้ชแอคแล้วก็ขวัญนะ เลยต้องมาทำเป็นคลิปแทนวันนี้นะครับ มาร์คกิลเนี่ย นัดล่าสุดเนี่ยเขาเรียกว่า เคราะห์ซ้ำกรรมซัด คืออย่างแรก แม้จะเคยเล่นให้กับซันเดอร์แลนด์มาก่อนตอนไปยืมตัวแต่ตามหลัก EFL เปลี่ยนกฎนะครับ EFL ที่เป็นฝ่ายจัดคาราบาวเนี่ยเปลี่ยนกฎก็คือจริงๆแล้วมาร์คกิลสามารถเล่นได้นะครับแต่ว่า EFL เขาก็แจ้งปรับกฎนี้ช้าด้วยนะครับบวกกับต่อให้แจ้งเร็ว มาร์คกิลก็น่าจะลงสนามไม่ได้อยู่ดีครับเพราะว่าก่อนเกมดันเจ็บเบาๆเจ็บเล็กน้อยคือแจ้งช้าก็ไม่ได้เล่นแจ้งเร็วก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีนะครับมาร์คกิลนะครับแถมไม่รู้ด้วยครับว่า จะได้เล่นนัดอื่นด้วยหรือเปล่าเพราะคีแรนกิลเขาบอกว่า เดี๋ยวเลียมดีแลบเนี่ยตั้งเป้าที่จะกลับมาเล่นช่วงปลายปีนี้นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อดีแลบกลับมาเนี่ยมันจะมีผลต่ออนาคตของมาร์คกิลในการลงสนามมากน้อยแค่ไหน นอกจากนี้ครับถ้ามาร์คกิล ลงเล่นให้กับเชลซีแม้แต่นาทีเดียวในฤดูกาลนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็ตามพรีเมียร์ลีก FA คัพลีกคัพยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอะไรก็ตามเนี่ย มาร์คกิวจะไม่สามารถย้ายไปยืมตัวได้อีกรอบในเดือนมกราคม เพราะกฎของ FA ไม่อนุญาตให้นักเตะลงเล่น 3 สโมสรภายในฤดูกาลเดียว ซึ่งตอนนี้เล่นซันเดอร์แลนด์มาแล้ว แล้วก็ถ้าเชลซีจับลงเล่นอีกคือมันเต็มโควต้าแล้ว2สโมสรใน1ฤดูกาล3ไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจับลงแค่แป๊บเดียว มกรา ย้ายไม่ได้ ยืมตัวอีกรอบไม่ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่เชลซีต้องตัดสินใจนะครับ ว่าจะเป็นยังไงจะให้เล่นไปเลย ยอมไม่ได้ย้ายมกราแต่ก็ต้องทำใจนะ ถ้าดีแลบกลับมามาร์คกิลคงได้โอกาสลงสนามน้อย หรือคุณจะยอมแบบ ดองไปเลย รอดีแลบกลับมาแล้วมาร์คกิลค่อยรอย้ายยืมตัวอีกรอบมกราคม ข้อนี้ ไม่มีใครรู้ แต่คีแรนกิลบอกว่าเราก็อย่าเพิ่งไปมองโลกแง่ลบขนาดนั้น เขาบอกว่า มันยากมากที่เชลซีจะมาเวแบบจับดองไปเรื่อยๆ เพื่อรอยืมตัวมกราคม คีแรนกิลบอกว่า สุดท้ายอ่ะเดี๋ยวเชลซีก็น่าจะให้โอกาสมาร์คกิลลงเล่นอยู่ดี เพราะตอนที่ไปเรียกตัวมาร์คกิลกลับมาจากการยืมตัวที่ซันเดอร์แลนด์เนี่ยเอนโซมาเรสกาเป็นคนยืนยันกับมาร์คกิลเองครับว่าเดี๋ยวจะให้โอกาสได้พิสูจน์ตัวเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามกฎถ้าเล่นแล้วมกราย้ายอีกรอบไม่ได้ ต้องอยู่เชลซีไปยาวๆนะครับ แต่ คีแรนกิลเขาก็แค่พูดว่ามันมีโอกาสเฉยๆ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเดี๋ยวเชลซีก็ส่งลงสนามแหละ แต่ที่ยังไม่ได้ส่งลงที่ผ่านมาก็อาจจะหลายๆปัจจัย เช่นเจ็บเล็กน้อย หรือไม่ก็ เชื่อมั่นไทริกจอร์จมากกว่าณเวลานี้นะครับ ก็นานาจิตตังนะครับ ซึ่งถ้าถามผมนะ ผมว่า กว่าดีแลบจะกลับมามันก็อีกนานนะ ผมว่าพลาดก็เป็น 10 นัดเหมือนกันนะครับสำหรับเลียมดีแลบ ผมว่าชั่วโมงเนี้ย เดี๋ยวมาเรสกา ต้องให้โอกาสบ้างละ คือโอเคแหละมาเรสกาชอบไทริกจอร์จเป็นกองหน้าที่เล่นได้อีกคนหนึ่งแต่ น้องจอร์จมันจะเป็นสไตล์คล่องเนาะ แต่มาร์คกิลเนี่ยมันได้ลูกดุดัน ลูกบ้า ลูกชนนะครับ มันกล้าวิ่งกล้า press กล้าชนมันไม่ค่อยกลัวใคร สไตล์เนี่ยมันจะคือถ้าเทียบกับเลียมดีแลบเนี่ยไม่ได้บอกว่าใครเหมือนดีแลบทั้งคู่นะ แต่แค่กำลังจะบอกว่าถ้าถามว่าจอร์จกับมาร์คกิลใครมีความใกล้กับดีแลบมากกว่ากันน่ะ มาร์คกิลมันจะมีความใกล้มากกว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวบางเกมบางแท็กติกอ่ะผมว่าเดี๋ยวก็ต้องให้โอกาสบ้างนะครับสำหรับมาร์คกิลแล้วก็ว่ากันตามหลักความเป็นจริงอ่ะคือ ผมกลับมองว่าจอร์จด้วยซ้ำที่ไม่แน่เหมือนกันในเดือนมกราคม เพราะว่าอะไรน้องจอร์จเนี่ยโอเคนัดล่าสุดอาจจะยิง1จ่าย1แต่จริงๆอ่ะจุดประสงค์หลักของบอร์ดเชลซีคืออะไรอยากขายด้วยซ้ำคุณจำได้ไหมตอนซัมเมอร์เนี่ย เกือบไปฟูลแลม 22 ล้านปอนด์อยากขายด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าน้องมันดีนะมกราคมมีทีมมาจีบเนี่ยไม่แน่นะครับเชลซีอาจจะปล่อยแบบถาวรมกราก็ได้เรื่องนี้ห้ามมองข้ามเด็ดขาดนะครับแม้ว่านัดล่าสุดจะยิง1จ่าย1ก็ตามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามาร์คกิลต้องอยู่กับเชลซีไปจนจบซีซั่นเนี่ยผมว่าก็ไม่เสียหายเพราะว่าอะไรคุณอย่าลืมว่าจริงๆแล้วตามหลักกองหน้ามันมีสัก3คนน่ะมันกำลังสวยครับ2คนมันก็น้อยเกินไปนะครับคุณดูอย่างปีมูรินโญ่คุมเชลซีภาค2และแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนั้นกองหน้า3คนนะทั้งที่แผนเล่นหน้าเป้าคนเดียวก็จะเป็น คอสตาเบอร์1โลอิกเรมี่เบอร์2แล้วก็ดิดิเย่ดร็อกบาเป็นเบอร์3มันก็เป็นแบบนั้นได้ถ้าดีแลบกลับมาเราก็อาจจะมองเป็นเปโดรเบอร์1ดีแลบเบอร์2มาร์คกิลเบอร์3แล้วก็จอร์จน้องมันเล่นได้หลายตำแหน่งถ้าไม่ได้ย้ายก็ยังมีตำแหน่งอื่นเล่นได้หรือถ้าย้ายก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของมาร์คกิลนะครับ ไปดูกันที่เรื่องตลาดเสริมทัพกันหน่อย คีแรนกิลบอกว่าเชลซีเนี่ยเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับมีการเงินสด cash flow นะครับ คือในเชิงบัญชีเนี่ยไม่น่ามีอะไรกังวลอยู่แล้วนะครับบัญชีเราบวกแล้วบวกอีกนะครับเพราะว่าเราก็ปล่อยนักเตะไปเยอะนะครับแต่ว่าในเชิงเงินสดเงินกองคลังที่ต้องเอามาจ่ายทันทีเนี่ย ตรงเนี้ยคีแรนกิลบอกเชลซีมีกักเอาไว้ส่วนหนึ่งตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาคือไม่ได้ใช้จนหมดนะครับแล้วก็เชลซีต้องวางแผนเผื่อมีเหตุฉุกเฉินว่าต้องมีการทำอะไรบางอย่างในเดือนมกราคมมีการต้องเสริมขุมกำลังเพิ่มเติมไหม คือตามหลักเนี่ยคีแรนกิลบอกว่าโอกาสที่เป็นไปได้อะเชลซีอาจจะรอไปซื้อซัมเมอร์เลย รอปรับปรุงขุมกำลังอีกทีนึงอ่ะคือซัมเมอร์ 2026 นู่นเลยแต่มันก็ไม่แน่ครับคือถ้ามันมีอะไรเร่งด่วนไม่คาดคิดไม่คาดฝันขึ้นมามันยังพอซื้อได้ในเดือนมกราคมเพราะว่ามีเงินสดสำรองตุนเอาไว้พอสมควร แล้วก็คีแรนกิลบอกว่าเขาจะไม่แปลกใจเลยถ้าเกิดคนไหนที่เคยมีข่าวตั้งแต่ซัมเมอร์เดี๋ยวจะกลับมามีข่าวอีกทีเดือนมกราคม เพราะว่าเชลซี ทำงานแบบปูทางล่วงหน้า1ตลาดเสมอถ้าใครจำกันได้เจมี่กิทเทนส์กับอเลฮันโดกานาโชเนี่ย เชลซีสนตั้งแต่มกราคมแล้วครับแต่เซ็นจริงๆเนี่ยช่วงซัมเมอร์เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่บางคนเคยมีข่าวช่วงซัมเมอร์ อาจจะเอามกราก็ได้ หรือบางที ถ้ามกรายังไม่ได้เซ็นแต่มีข่าวก็อาจจะไปรอซัมเมอร์ 2026 ก็ได้ทีนี้ครับถ้าถามในมุมผมนะไม่ต้องคิดเยอะ กองหน้าไม่ต้องแก้ปีกไม่ต้องแก้กลางรุกไม่ต้องแก้มิดฟิลด์ไม่ต้องแก้ แบ็กซ้ายขวาไม่ต้องแก้แต่เซนเตอร์เนี่ย เอาหน่อยไป สองเฮีย ลอเรนสจวตกับพอวินสแตนลีย์นะครับซัมเมอร์ top form กันมาแล้วเนี่ย จัดให้หน่อยสิ มกราคม คือเซนเตอร์นี่แม่งไม่ไหวเลยอะ พอรีวายโควิลไม่อยู่นี่คือแบบ นัดหนึ่งโทซินแจก นัดต่อมาชาโลบาแจก นัดล่าสุดโฟฟาน่ากระโดดโหม่งแพ้ทุกลูก จอชอาชิมปงน้องก็ยังเป็นดาวรุ่งอายุน้อย คือตอนเนี้ยไอ้3ตัวที่มันไม่ใช่ดาวรุ่งเนี่ย ทั้งโทซินทั้งชาโลบาทั้งโฟฟาน่าเนี่ย มันไม่มีใครรู้สึกแบบ ไว้วางใจได้เลยอะ get ป่ะมันไว้วางใจไม่ได้สักคนเลย เพราะฉะนั้นครับมกราจัดหน่อยสักดีลหนึ่งสักดีลบาเดชิลทุกวันนี้ยังไม่หายเจ็บเลย ส่วนถ้าเกิดกลัวว่ามันจะล้นไม่ต้องคิดมาก ก็ถ้าเกิดกลัวล้นเซ็นเข้ามาคนหนึ่งคุณก็ปล่อยไปคนหนึ่งบาเดชิลเนี่ยหาทีมมกราไป ขายไป หรือถ้าเกิดกลัวจะลงทะเบียนเล่น UCL ไม่ได้เนี่ย ผมก็เคยแสดงความเห็นไปแล้วว่า คือตราบใดที่โฟฟาน่ายังไม่สามารถเรียกฟอร์ม ก่อนเจ็บกลับมาได้ คือถ้าถามผมนะ โฟฟาน่าก่อนเจ็บมันเคยดีนะครับ ผมไม่เถียงเลย แล้วก็จริงๆ ปีที่แล้วตอนที่เล่นคู่กับโควิลช่วงก่อนเจ็บยุคมาเรสกาเนี่ย มันก็เล่นดีพักหนึ่ง แต่พอมันเจ็บบ่อยๆอ่ะ เราก็คาดหวังยากไง แล้วแพ็กเกจของโฟฟาน่าในการลงบัญชียูฟ่าแพง ถ้าคุณจะเซ็นคนใหม่เข้ามาแล้วกลัวลงทะเบียนไม่ได้ คุณตัดชื่อโฟฟาน่าก็ได้นะ แล้วก็ให้โฟฟาน่าเล่นในลีก เล่นบอลถ้วย FA คาราบาว พวกเนี้ย ผมว่าไม่เสียหาย เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่เราเมินไม่ได้แล้วอ่ะ มันไม่ควรมองข้ามแล้วครับตำแหน่งเซนเตอร์ของเชลซี คุณจะไปเอาใครผมไม่รู้ล่ะ มันนั่นหน้าที่ของทีม scout คุณไม่ต้องกลัวติดขัดทายมันยุโรปด้วยมันเซ็นกันได้แล้วก็ลงทะเบียนได้กฎสมัยนี้มันยืดหยุ่นกว่าสมัยก่อนเยอะแล้ว ต้องมีมานี่คือหน้าที่ของทีม scout แล้วครับว่าคุณจะจิ้มใครเซนเตอร์เนี่ยต้องเอาส่วนโกเนี่ย ผมว่าถ้าแก้ได้ก็ดี แต่ผมแค่รู้สึกว่าตำแหน่งโกท้ายที่สุด เชลซีจะรอซัมเมอร์ ผมว่าถึงซัมเมอร์เมื่อไหร่เนี่ย ฟิลิปยอร์เกนเซนน่าจะไป นะครับ ดูแล้วไม่ถึง ส่วนจะซื้อมือหนึ่งพรีเมียมเลยไหม หรือจะดูฟอร์มของไมค์เพนเดอร์ที่ไปยืมตัวอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันอีกที แต่กองหลังเนี่ยจัดให้ทีนะบอร์ดบริหารจัดให้สักหน่อยนะครับ มีเรื่องของโจวานนี่เกวนด้านะครับ อันนี้เราเซ็นล่วงหน้ามานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาซัมเมอร์นี้นะครับโจวานนี่เกวนด้าเนี่ย คีแรนกิลบอกว่าทีมงานเชลซีส่งข้อความไปแสดงความยินดีที่ยิงประตูใน UCL ได้ แล้วก็ดาวเตะวัย 18 ปีเนี่ย เดี๋ยวจะมาเชลซีซัมเมอร์หน้าค่าตัว 40 ล้านปอนด์เซ็นล่วงหน้ากันไว้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้จุดประสงค์ของเกวนด้านะครับ เขาตั้งใจที่จะใช้เวลาทั้งซีซั่นกับ Sporting เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมเชลซีถึงควรตื่นเต้นที่ได้เขาไปร่วมทีมนี่ แต่ผมบอกเลยว่ามาซัมเมอร์เนี่ยบันเทิงแน่นอนละมึงเอ้ย เพราะว่าอะไร ปีกขวาเท้าซ้ายเนี่ยมีทั้งเอสเตวาลเนโตเกวนด้ามาอีก หรือถ้าเกิดมองว่าจริงๆเกวนด้าก็เล่นปีกซ้ายได้ด้วยนะ คุณก็มีกานาโชมีกิตเทนอีก โอ้ปีหน้ากูปีก 5 คน จะใครต้องไปหรือจะยืมตัวเกวนด้าอีกปีไหมอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับแต่ว่าน้องก็โดนจับตามองอยู่เป็นพิเศษช่วงนี้นะครับ แล้วก็ มีเรื่องเบร์นาโดคูเอวานะครับคนนี้เป็นโค้ช set piece ของเรา เกมรุกดีขึ้นแต่เกมรับยังต้องจูนหน่อยนะช่วงนี้นะซึ่ง คีรันกิวเขาก็บอกว่าตอนนี้เบร์นาโดคูเอวาเนี่ยเหมือนเป็นบอดี้การ์ดของเอนโซมาเรสกาครับคืออันหนึ่งคือเขาเป็นคนเคร่งเรื่องกฎลูกตั้งเตะแกแม่นอยู่ข้างสนามถ้ามีอะไรประท้วงตลอดเลยนะครับถ้าเกิดมีกฎผิดพลาดแต่ในอีกมุมหนึ่งก็คือเหมือนเป็นบอดี้การ์ดคือมาเรสกาถ้าบ่นเองเยอะและโดนใบเหลืองบ่อยๆเนี่ย ถ้าสะสมใบเหลือง3ใบมันจะโดนแบน1นัดล่าสุดไปโดน1นัดและในเกมที่เจอกับแมนยูเกมเจอแมนยูนี่เราโดนปรับ 25,000 ปอนด์นะครับเพราะโดน6ใบเหลืองโค้ชก็โดนแถมมีโดนใบแดงโรเบิร์ตซานเชสอีกนะครับเขาก็บอกว่าเหมือน role ที่เชลซีวางเอาไว้เนี่ยคือถ้าจะมีใครโดนใบเหลืองเนี่ยให้เป็นแบร์นาโดคูเอวาโดนดีกว่านะครับมาเรสกาโดน3นัดขึ้นมาเดี๋ยวซวยนะครับ3ใบขึ้นมาโดนแบน1นัดเดี๋ยวซวยนะครับก็ถ้าเป็นไปได้มาเรสกาก็นานๆทีค่อยโดนแล้วกันเดี๋ยวมีบอดี้การ์ดรับใบเหลืองให้ก็คือแบร์นาโดคูเอวานะครับ ปิดท้ายกันที่2คู่หูโกของเรานะครับคริสซัตตันในคนนี้อดีตกองหน้าเชลซีใครทันบ้าง ซัตตันเนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นฝันร้ายของเอนโซมาเรสกาเลยกับตำแหน่งผู้รักษาประตูปัญหามีตั้งแต่ปีก่อนปีนี้ก็ยังมีแฟนบอลเนี่ยไม่เคยเชื่อมั่นในซานเชสเลยแต่เชลซีก็ยังเลือกต่อไปมาเรสกาก็ยังเลือกซานเชสต่อไปถือว่าผิดพลาดมากแล้วก็จริงๆเนี่ยพอซานเชสโดนใบแดงเนี่ยมันควรจะเป็นโอกาสของมือ2แต่ฟิลิปยอร์เกนเซนก็ยองออกอาการเหวอหลายจังหวะนะครับซึ่งจริงๆแล้วฟุตบอลเนี่ยพอคุณได้โอกาสคุณต้องคว้าให้ได้นะครับแต่ยอร์เกนเซนก็คว้าไม่ได้อีกนะครับคุณรู้อยู่แล้วว่าเจอลินคอนเล่นบอล direct คุณควรจะต้องทำการบ้านให้ดีแต่ก็พลาดทุกดอกในเรื่องของการออกมาตัดบอลเรียกว่าคริสตันด่าเละนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันซัมเมอร์จะแก้หรือเปล่าตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากเดี๋ยวผมต้องรีบออกจากบ้านแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับฝากทัวร์ด้วยครับใครอยากไปดูเชลซีด้วยกันที่อังกฤษนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับราคานี้รวมครบจบทุกอย่างไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วนะครับดู2บิ๊กแมตช์เลยเชลซีบาร์ซ่าเชลซีอาร์เซนอลเที่ยวลอนดอนจัดเต็มมีไปไบรตันด้วยไปกับปีเตอร์โบ๊ทน้องเอิญบินตรงไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องการันตีความสนุกสนใจ inbox มาที่เพจปีเตอร์โบ๊ทได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok เจ้าของแฟนเชลซีส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้เต็มที่ปีเตอร์โบ๊ทไปทัวร์ school มาเรียบร้อยนะครับฝากคลินิก Inspire IVF ด้วยนึกถึงการมีลูกให้นึกถึงที่นี่ Success Rate สูงถึง 76% พี่ยุ้ยจิรนันท์ไปติดต่อสอบถามมาแล้วก็ประสบความสำเร็จในการมีลูกด้วยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ฝากยาถ่าย1 2 3นะครับตื่นปุ๊บโล่งปั๊บไปจัดกันได้เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรแก้ถ่ายท้องผูกขับลมปรับสมดุลการขับถ่ายสนใจสั่งซื้อสแกน QR Code ด้านข้างได้เลยนะครับพี่เจ้าของแฟนเชลซีอยู่กับช่องผมมาเกิน5ปีเรียบร้อยแล้วนะครับฝาก Ginseng Cayla Cream โสมสกัดด้วยครับอย่าลืมมาบำรุงผิวหน้ากันนะครับเป็นผู้ชายคุณก็บำรุงผิวหน้าได้นะครับดูบอลดึกนะกลัวสิวขึ้นไปจัดกันได้เลยนะครับเจ้าของเป็นแฟนเชลซีห้ามพลาดผมทิ้งช่องทางสั่งซื้อไว้ให้ใน description เรียบร้อยเขาบอกว่าแฟนเชลซีไปซื้อกับช่องทางของเขาเยอะมากเลยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ อ่ะตามนี้ครับปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมกันด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย